ค่ะเดี๋ยวเรามาจบแถวนี้กันนะคะ เนี่ยค่ะคือตรงที่เราถักไปนะคะมันจะเป็นโซ่ไล่ลงไปถึงนี้นะคะ ค่ะก็พอดีนะคะเดี๋ยวจะมาบอกตรงนี้ก่อนว่า ตรงช่วงที่เราถักห่วงตรงนี้ค่ะ1ห่วง2ห่วง3ห่วงแบบนี้นะคะ ไอ้ตรงที่เป็นห่วงตรงนี้นะคะเพื่อนๆต้องนับให้ได้เป็นเลขคู่นะคะถ้าเป็นเลขคี่ให้เอาออกหรือว่าเพิ่มเข้าก็ได้นะคะถ้าเป็นเลขคี่ เอาออกหรือว่าเพิ่มเข้าแต่ทุกคนก็ต้องเฉลี่ยเอานะคะว่าจะทำไงให้มันพอดีกันเนาะ ต้องนับให้ได้เป็นเลขคู่นะคะ ตรงห่วงแบบนี้นะคะ1 2 3 4 5อะไรอย่างเงี้ยค่ะ6 7 8 9 10อะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะถ้าเป็นเลข คี่แล้วมันจะไม่ลงตัวต้องถ่ายเป็นเลขคู่นะคะตรงที่เป็นห่วงนี้เนาะ จากนั้นก็ค่อยถักลายพวกนี้ขึ้นไปได้เลยค่ะ จุดเริ่มต้นคือตรงนี้นะคะตรงนี้เราจะขึ้นโซ่3ขึ้นโซ่3พอนะคะแล้วก็พันหัวเข็ม2ครั้ง ลงไปตรงจุดเริ่มต้น ตรงนี้นะคะ แล้วก็ปลดทีละ2จนหมด แล้วด้ายก็จะอยู่ตรงกลางแบบนี้นะคะ จากนั้นเราจะขึ้นโซ่3ค่ะ ขึ้นโซ่3เราจะลงที่ช่องเดิมนะคะ หลักที่2แล้วก็หลักที่3จะทั้งหมด3หลักตามด้วยโซ่3ค่ะ แล้วเราก็ไปห่วงถัดไป ขึ้น3หลักพอ1คอนะคะ แล้วก็โซ่3ไปห่วงถัดไปค่ะขึ้น3หลัก โซ่3ห่วงถัดไปก็เหมือนเดิมค่ะ3หลักโซ่3เราจะถักแบบนี้นะคะวนไปทุกห่วง วนไปจนจบแถว ห่วงละ3หลัก เนี่ยค่ะ เราจะขึ้นแบบนี้นะคะห่วงละ3หลักนะคะขั้นด้วยโซ่3ถักวนไปจนจบแถวเดี๋ยวมาเจอกันตรงจุดเริ่มต้นค่ะ ค่ะเดี๋ยวมาจบแถวนี้นะคะจบแถวที่2พอโซ่3แล้วก็เชื่อมต่อตรงโซ่3ถักซีเลื่อนห่วงมาค่ะ จากนั้นเราจะขึ้นโซ่3นะคะนับเป็นหลักที่1แล้วก็หลักตรงกลางขึ้นไป2ครั้งนะคะ ก็จะได้ทั้งหมด3หลักแล้วก็หลักสุดท้ายขึ้นไป1จะได้ทั้งหมด4หลักนะคะขั้นด้วยโซ่3แล้วก็ทำเหมือนเดิมค่ะ หลักที่1ขึ้นไป1หลัก หลักที่2ขึ้นไป2ขึ้นไป2หลัก หลักสุดท้ายขึ้นไป1ตามด้วยโซ่3แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ หลักที่1แล้วก็2กับ3ลงในหลักเดิม แล้วก็หลักสุดท้ายขึ้นไป1โซ่3นะคะ แล้วก็ถักแบบนี้วนไปเรื่อยๆนะคะ แถวนี้ทั้งแถวก็จะถักลายนี้ จนจบแถวเลย เนี่ยค่ะ แถวนี้จะเพิ่มมา1หลักก็จะเป็นทั้งหมด4หลักแบบนี้นะคะถักวนไปค่ะ ค่ะนี้ก็จะเห็นรูปร่างได้ชัดเจนแล้วนะคะมันเริ่มเป็นระบายลงมาแบบนี้แล้วเนาะ ค่ะเดี๋ยวเรามาจบแถวนี้กัน จบแถวนี้ก็โซ่3แล้วก็เชื่อมต่อตรงโซ่3ด้านนี้ค่ะถักซีเลื่อนห่วงมา จากนั้นก็ขึ้นโซ่3นับเป็นหลักที่1แล้วก็ถักไปตามหลักเลยนะคะ หลักที่2หลักที่3แล้วก็หลักที่4ตามด้วยโซ่1 2 3แล้วเราก็ x ไปตรงช่องโซ่ โซ่1 2 3แล้วก็ขึ้นหลักปกติ หลักที่1 2 3แล้วก็หลักที่4นี่ค่ะ จะเป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นก็ตามด้วยโซ่1 2 3ตรงนี้เราไม่ x นะคะเราข้ามมาตรงนี้แล้วก็ขึ้นไปตามหลัก นี่คือหลักที่1 2 3แล้วก็หลักที่4ก็คือมันจะเป็นลายของเขาค่ะนี่ค่ะ คู่หนึ่งก็คือ1ลายต่อไปเราจะเข้าลายที่2ก็โซ่3แล้วก็ x โซ่3แล้วก็ขึ้นลาย ทั้งหมด4หลักนะคะ จากนั้นก็โซ่1 2 3เนี่ยค่ะ1ลาย2ลายแล้วก็ข้ามมาลายที่3ถักไปตามหลัก โซ่1 2 3ได้1ลาย2ลายแล้วก็ลายที่3เราจะถักแบบนี้วนไปจนจบแถวเลยนะคะ ก่อนที่เราจะมาถึงตรงนี้เราก็ต้องนับตรงช่วงห่วงให้ดีนะคะอย่าให้เป็นเลขคี่นะ ถ้าเป็นเลขคี่มันจะไม่ลงตัว เนี่ยค่ะ ตอนนี้ได้3ลายแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ นี่1ลาย2ลาย3ลายทำแบบนี้วนไปจนจบแถวเลยค่ะ ค่ะแล้วก็จบแถวนี้กันนะคะ จบแถวนี้โซ่3แล้วก็เชื่อมต่อตรงโซ่3นะคะ เพื่อนๆดูให้ดีๆนะตรงที่เราถักมามันจะถักสลับกันนะอย่างเช่นสมตรงเนี้ย มันจะ x ลงมาอย่างเงี้ยนะคะตรงนี้มันจะตรงแล้วก็มา x แล้วก็มาตรง มันจะเป็นคู่ๆของมันอย่างเงี้ยค่ะ งานถักมาเป็นคู่นะคะเพราะว่า ช่วงที่เราถักแรกตรงห่วงเราต้องถักให้ได้เป็นเลขคู่นะคะถ้าเป็นเลขคี่ถักลายตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยมันจะไม่พอดีกันนะ ค่ะก็ดูให้ดีๆก่อนที่เราจะถักลายถัดไปตรงนี้เราก็ต้องดูให้ดีๆก่อน มันก็จะเป็นมี x มีตรงมี x มีตรงมันจะสลับกันแบบนี้ค่ะ แถวถัดไปนะคะขึ้นโซ่3แล้วก็ลงหลักที่2หลักที่3หลักที่4 แล้วก็โซ่1 2 3โซ่3พันหัวเข็มค่ะ ลงไปตรงช่องแรกดึงไหมขึ้นมาปลดไป1ครั้ง แล้วก็พันหัวเข็มลงไปช่องถัดไป ดึงไหมขึ้นมาปลดไป1ครั้งแล้วก็รวบเข้าด้วยกัน ตามด้วยโซ่1 2 3แล้วก็ ถักหลักถัดไปเลยค่ะ หลักที่2หลักที่3แล้วก็หลักที่4มันจะเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปก็โซ่1 2 3ตรงนี้ก็จะเป็นทรงตรงมาเหมือนเดิมนะคะ ถักตรงมา เสร็จแล้วก็ขึ้นหลัก นี่ค่ะ อันนี้จะคิดเป็น1ลายของเขานะคะ1ลายนะแล้วก็มีโซ่3ขั้นระหว่างลาย จากนั้นก็โซ่1 2 3ทำเหมือนเดิมนะคะ ลงไปตรงช่องตรงนี้ ดึงขึ้นมาปลดไป1แล้วก็มาช่องตรงนี้ดึงขึ้นมาปลดไป1แล้วก็รวบเขาเข้าด้วยกันโซ่3แล้วก็ไปตามหลัก2 3 4แล้วก็โซ่3ข้ามมาฝั่งนี้ แล้วก็ลงหลัก แล้วก็ โซ่3ถัก2หลักรวบนะคะมาฝั่งนี้แล้วก็มาฝั่งนี้ รวบเข้าด้วยกันโซ่3ค่ะแล้วก็ถักไปตามหลัก แถวนี้ก็จะถักลายนี้ทั้งแถวเลยค่ะ ถักไปจนจบแถวได้เลย นี่ค่ะ ก็เป็นลักษณะแบบนี้นะคะมันก็จะจับเป็นคู่ของเขา1คู่1คู่1คู่แบบนี้นะคะมีโซ่3ขั้นระหว่างลาย ถักวนไปค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาจบแถวที่4กันอ๋อจบแถวที่5กันเนาะ จบแถวนี้กันนะคะ1 2 3 4 5โซ่3แล้วก็เชื่อมต่อตรงโซ่3 จากนั้นก็ขึ้นโซ่3แล้วก็ลงไปหลักที่2หลักที่3แล้วก็หลักที่4เหมือนเดิมนะคะ โซ่3แล้วก็ลงในช่องนี้ทำเหมือนแถวที่แล้วเลยค่ะ แล้วก็มาฝั่งด้านนี้ ตามด้วยโซ่3แล้วก็ลงไปตามหลัก จากนั้นก็โซ่3แล้วก็ทำเหมือนเดิมค่ะ แถวนี้จะถักเหมือนกับแถวที่แล้วเลย แล้วก็ถักไปตามหลัก4หลักนะคะ นี่ค่ะ ถักเหมือนแถวที่แล้วเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาจบแถวนี้นะคะ โซ่3แล้วก็เชื่อมต่อตรงโซ่3จากนั้นนะคะ เราจะขึ้น โซ่2แล้วก็ลงไปที่หลักถัดไปพอ1คอ ค่ะ แล้วก็พอ1คอหลักถัดไป แล้วก็พอ1คอหลักถัดไปนะคะ จะเป็นลักษณะนี้ ตามด้วยโซ่3ค่ะ ตรงนี้ทำเหมือนเดิมนะคะ2หลักรวบเข้าด้วยกัน ด้านนี้กับด้านนี้รวบเข้าด้วยกัน โซ่3จากนั้นตรงนี้ก็ถักไปตามหลักที่1กับหลักที่2นะคะ ส่วน3กับ4เราจะรวบเข้าด้วยกัน ปลด1ครั้ง ปลด1ครั้ง รวบเข้าด้วยกันนะคะ มันจะโค้งๆมาเหมือนจุดเริ่มต้นตรงนี้ จากนั้นก็โซ่7 1 2 3 4 5 6 7 แล้วพอข้ามมาฝั่งนี้นี่คือ1ลายนะคะ ต่อไปเราไปลายที่2 1กับ2เราจะรวบเข้าด้วยกัน แล้วก็หลักที่3ปกติ หลักที่4ปกติ โซ่3ตรงนี้ถักเหมือนเดิมค่ะ หลักที่1ปลด1หลักที่2ปลด1รวบเข้าด้วยกัน โซ่3พอมาถึงตรงนี้นะคะ ตรงนี้เราถักปกติ1หลัก ถักปกติอีก1หลัก 2หลักสุดท้ายเรารวบเข้าด้วยกัน หลักที่1ปลด1 2ปลด1แล้วก็รวบเข้าด้วยกัน โซ่7นะคะ มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ก็คือ2แถวแบบก็คือเนี่ยคือ1ลาย อันนี้คือ2ลาย ต่อไปเราก็ไปลายที่3ก็เหมือนเดิมค่ะ1กับ2รวบเข้าด้วยกัน3 4ถักปกติ ตามมาด้วยโซ่3ค่ะ แล้วก็ถัก หลักที่1ปลด1 2ปลด1รวบเข้า โซ่3แล้วก็1กับ2ปกตินะคะ ตรงนี้3กับ4ก็รวบเข้า นี่ค่ะ นี่คือของลายที่3นะคะ จากนั้นก็โซ่7ค่ะ จากนั้นก็ถักวนไปปกติเหมือนเดิมนะคะ